สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับตัว gadget หรือว่าอาจจะเป็นเรียกมัน สมาร์ทวอทช์ก็อาจจะไม่เชิงนะครับ ก็เป็นนาฬิกาในยุค ล้ำๆแบบนี้นะครับ ที่เรียกว่า สมาร์ทวอทช์ของเมืองนะครับ ก็ตัวนี้ MyKronoz นะครับ MyKronoz ZeClock นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นตัวนาฬิกา จะเห็นเลยว่ามีเข็มเดินไม่เหมือนกับตัวสมาร์ทวอทช์ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น นาฬิกาจริงๆ ที่เราเคยใช้งานกันมา เนิ่นนานนะครับ มีประวัติศาสตร์กันมานานมากนะครับ เรื่องของนาฬิกานะครับ ใครที่จะมาใช้ตัว สมาร์ทวอทช์อาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ในกล่องจริงๆแล้วตัวนี้คืออาจจะมีการแกะกล่องกันมาแล้วนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่ให้มาพอดีผมไม่เห็นสายตัว USB นะครับ แต่ว่าจะมีตัวแท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องบอกว่า เป็นฐานสำหรับชาร์จนะก็จะมีพอร์ตตรงนี้ ด้านล่างก็จะเป็นสำหรับเสียบพอร์ต Micro USB ปกตินะครับ ชาร์จกับ Micro SD ได้นะครับ ด้านในก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะครับ คู่มือต่างๆ โอเค ก็ตัวนี้ ถูกบรรจุมาอย่างดีนะครับ ตัวสายก็จะเป็น ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องของพวกวัสดุมากเท่าไหร่นักนะครับ ก็แต่อย่างที่เห็นว่ามันเป็นนาฬิกาสายสีขาว สายคล้ายๆเป็นสายยาง ก็ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ อารมณ์พวกออกประมาณว่าเป็น G-Shock น้องๆ G-Shock แล้วกันนะ โอเค ตัวสายครับปึ๊บ จะเห็นว่าก็จะมี พอร์ตชาร์จอยู่ตรงนี้ ที่บอกว่าเวลาชาร์จกันนะครับ ทำไมต้องชาร์จด้วยนาฬิกาก็เดินกันไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว นี่มีหน้าปัดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว แสดงผลนะครับ ก็จะแสดงสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ ตัวนี้จริงๆสามารถ sync บลูทูธผ่านสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็มีฟังก์ชันให้เลือกเพียบเลยนะครับ แต่ตัวนาฬิกาเรือนนาฬิกาเนี่ย ก็เห็นว่า ปรับเรื่อง ตัวเลขที่เป็นนาทีได้ด้วยนะครับ สามารถปรับ เหมือนนาฬิกาปกติเลย ปรับได้เลย ตอนนี้นาฬิกาเวลาเท่าไหร่ไม่แน่ใจโอเค ปุ่มด้านบนนะครับปุ่ม Control จะมี3ปุ่มนะครับปุ่มด้านบนจะเป็น สำหรับ กดเปิดปิดหรือเปิดนะครับก็กดค้างไว้ ปิดไหม ปิดสิเนี่ยก็จะมีขึ้นมานะครับปกติก็จะไม่ได้ติดอะไรสามารถใส่ ในมือเพื่อที่จะ ดูเวลาตามปกติได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะรองรับขนาดข้อมือ เพียบครับไม่ต้องกลัวว่าใส่ไม่ได้ ราคาส่วนราคา 4,990 บาทนะครับด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นโลหะนะครับ เขาเรียกว่าเป็น ควอตซ์นะครับ ZeClock อันนี้คือบอกว่าเป็น Made in China นะครับ แต่แบรนด์จริงๆเนี่ยก็เป็นของเมืองนอกนะครับ มาดูเรื่องการใช้งานกันดีกว่าจริงๆแล้ว เปิดเครื่องขึ้นมานะครับเปิดตัวหน้าจอขึ้นมาก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ย ในการใช้งานเนี่ยอาจจะนิดนึงเพราะว่าถ้าหากมีเข็มนะครับมาบังเนี่ยก็อาจจะมอง ไม่ชัดนักนะครับ นี่เป็นการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับจะเห็นว่า ปึ๊บแล้วอันนี้ก็สั่นนะครับแสดงว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เมนูนะครับอันนี้ไมค์จริงๆเราสามารถอัดเสียงนะครับ ได้เลย ผ่านเจ้าตัว ZeClock เลยนะครับ กดอัดเสียง เรียบร้อยอัดด้วยตัวมันเองนะครับ
Not sure how to help with the block.
มีโหมดอื่นไหมโหมดนี้โหมดอะไรเอ่ย อ๋อขออภัยครับ ตะกี้เป็นโหมดอันนี้เป็นโหมดอัดเสียงRecord เป็นส่วน Record ตะกี้ก็คือเป็นส่วนของ voice command นะครับสามารถสั่งใส่คำสั่งไปที่สมาร์ทโฟนได้โดยที่ใช้ไมค์เจ้าตัว ZeClock เนี่ยมันจะมีไมค์อยู่นะครับก็ใช้อัดเสียงหรือว่าเป็น voice command ที่เอาไว้สั่งตัวสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ ขอไปในข้อมูลที่ผิดพลาดด้วยนะครับ ลอง play ดูได้ไหม ก็เห็นมีเสียงนะครับออกมาจากตัว ZeClock เลย เป็นเครื่องอัดเสียงในตัวนะครับเวลาไป มีเรื่องจะต้องที่ต้องใช้เขาเรียกว่าอัดเสียงนะเวลาคุยกันก็ใช้ตัวนี้ อัดได้เลยนะครับอาจจะเรียกว่าแอบอัดก็ได้นะครับ โหมดข้อความ มีอะไรบ้างตัวนี้ ไม่มีข้อความใหม่นะครับจริงถ้ามีข้อความใหม่มันก็จะขึ้นมา โหมดโทรนะครับสามารถกดโทรได้เลยนะครับตัวสมาร์ทโฟนที่ผมอยู่ตรงนี้ ที่เชื่อมต่อแล้วนะครับ กดโทรนะครับมันจะขึ้นโทรอัตโนมัติ กดโทรไปที่เบอร์ล่าสุดได้เลย วางสายหรือจริงๆกดรับสายก็ได้นะครับ ก็สะดวกดี จึง วางแล้ว มีโหมดอะไรอีก จ๊ะ เปลี่ยนโหมด จริงๆสามารถนับก้าวได้ด้วยนะครับ อึ๊บ กดโทรศัพท์ วันที่ ค้นหาเครื่องโทรศัพท์จะเห็นว่าปุ่ม เราก็จริงๆก็พลาดนะเอาขึ้นมาก็หมดเรื่องโอเค ก็จะเห็นชัดว่าตรงนี้มันเป็นปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับและปุ่มเหมือนเป็นปุ่มค้นหานะครับก็จะมีปุ่มแผนที่ กดครั้งหนึ่งมันก็จะสั่น ตัวเครื่องก็จะสั่นนะครับแล้วมีเสียงดังขึ้นมานะครับถ้ายกขึ้นมาแสดงว่าอ้าวเราหาเจอแล้ว นี่ครับ ยกขึ้นมาก็จะแสดงว่าเราหาเจอแล้ว กล้องนะครับหมดกล้องนั่นหมายถึงเราสามารถสั่งงาน ให้สมาร์ทโฟนถ่ายภาพได้ไหมโอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับ Unlock อันนี้ต้องล็อกอินเข้าไป อ้าวทำไมยังไม่ล็อกอินล่ะนี่ ตึ้ง โอเค ดังนั้นเราต้องเข้าโหมดกล้องก่อนนะครับ ตึ้งเข้าโหมดกล้องนะครับ แล้วเราค่อยใช้ ตึ้งเห็นไหมครับกดปุ่ม ดังนั้นเวลาการใช้งานนะครับต้องเข้าโหมดกล้องก่อน นั่นเองครับผม ได้ละ อุ๊ยขออภัย ไม่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ข้อความนะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือกมากมาย อันนี้คือเป็นข้อดีของตัว ทั้งที่เป็นนาฬิกาต้องบอกว่าเป็นการเป็นลูกผสมนะครับสำหรับตัว นาฬิกา ปกติ นะครับแล้วก็ รวมถึงตัวฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ที่เชื่อมต่อนะครับซึ่งจริงแล้วตัวนี้มีบอกตัวสเปคอยู่นะครับเห็นว่าบอกเวลาได้นะครับก็สามารถ Ring Wireless นะครับ โทรออกหรือ reject สายได้นะครับ แล้วก็มี notification ที่ SMS หรืออีเมลหรือโซเชียลต่างๆนะครับ ก็ตะกี้มีการเชื่อมต่ออยู่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตัว notify เข้ามานะครับก็จริงๆเขาคือสามารถนับก้าวได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวใช้คาเมล่านะครับ ก็ถือว่าเป็น นาฬิกาที่สารพัดประโยชน์ก็แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นสมาร์ทวอชที่สามารถลงแอปได้ แต่ว่าก็เป็นนาฬิกาที่ เหมาะกับคนที่ต้องการ ดูเวลานะครับ บวกกับฟีเจอร์ที่เชื่อมต่อกับบนสมาร์ทโฟนได้นะครับ รวมถึงเจ้าตัว ZeClock เนี่ย เอ๊ะ ตัวนี้ทำไมยังไม่ได้ล็อกอิน แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขออนุญาต แพลบนะครับ จริง ZeClock เนี่ยผมมีล็อกอินไปแล้วนะครับ ไปถึงมีการเชื่อมต่อ เอาไว้แล้ว แล้วจริงๆแล้วสามารถที่จะ อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวโชว์ report กันอีกทีแล้วกันนะครับ ก็เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย จริงๆก็มีการเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญไม่รู้ไป logout อีท่าไหนไปออกมามี pedometer นะครับ กด หาค้นหาได้นะครับ สมาร์ทโฟนไปค้นหาตัว ZeClock ก็ได้Remind นะครับ จะเห็นว่ามี Remind ต่างๆ Remind ก็จะเด้งขึ้นไปบนนู้นนะครับ Pedometer นะครับ Bluetooth device fetching message stop หมายถึงว่า ไม่ใช่หมดกล้องสิครับ จริงๆสามารถนับการก้าวเดินได้ แต่ ทางเทคนิคมันหายไปไหนละนี่ อาจจะต้อง Pedometer ไม่ได้ install นี่เอง ไม่ได้ installation ขออภัยเลยมาแล้ว installation แล้วดังนั้น อาจจะเป็นคนที่ มาแล้วครับเห็นว่า มีรองเท้ามาแล้ว แสดงว่าผมอาจจะมีการ select set เครื่องไปใหม่เนาะ ดังนั้นโหมดนี้ครับ 0เขย่าได้ไหมเขย่าไม่มาไหมไม่มาด้วย อาจจะต้องเดินจริงๆหรือเปล่า ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ มาแล้ว ก็ยังไม่มาอยู่ดี แต่ว่ามี pedometer ดูได้นะครับ จริงๆก็มี report แหละว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง Fetching West Progress นะครับ ก็ยังเป็น0กิโลอยู่ ดูได้ในแต่ละวันนะ ปึ๊บ อื่นๆ notification setting นะครับ ก็สามารถ setting พวกแอป ต่างๆได้ wake up exercise นะครับ อยากให้ noti อะไร อยากให้เตือน อะไรเราบ้างนะครับ Ring setting นะครับ มีตั้งพวก format วันที่ได้ update system หมายถึงว่าเราสามารถเช็คซอฟต์แวร์ เฟิร์มแวร์ตัวใหม่ได้นะครับ ลองเช็คดูตัวนี้ อ้าว มีตัวล่าสุดมาแล้ว กดดาวน์โหลดเลย อัปเดตเลยนะครับ อ้าว เชื่อมต่อกันเลยทีเดียว 66% แล้ว นี่อัปเดตเฟิร์มแวร์กันสดๆซะงั้น อันนี้ครับ เห็นว่าตัว ZeClock นะครับ ก็ กำลังอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ Wait to update success นะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผม ตัวหน้าจอตรงนี้หายไปแล้ว คงต้องรอตัวนี้ตัว ZeClock ให้ reboot ขึ้นมานะครับ Select App มีเปิด on off ได้นะครับ Select App to Notice ในขณะเดียวกันตัวนี้ก็กำลัง แถบกำลังขึ้นอยู่กำลังอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์กันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็การเชื่อมต่อ นิดเดียวเอง อันนี้คือคงเป็นภาพรวมๆแล้วครับสำหรับตัว ZeClock นะครับ ที่เรียกว่าเป็นลูกผสมระหว่าง นาฬิกานะครับ ปกติเลยกับ ความฉลาดในยุคปัจจุบันนะครับ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนช่วยให้เราสะดวกนะครับ กับหลากหลายฟังก์ชันนะครับ บน ZeClock ตัวนี้นี่เองนะครับ ก็ถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็รอเฟิร์มแวร์กันต่อไป ไม่แน่ใจว่าอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ แม่ ซะงั้น เสร็จแล้ว นะครับ แบตเต็มเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเรียบร้อย โหมด voice command โหมดอัดเสียงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่อัดเสียง โหมด Message Noti นะครับต่างๆไม่มี โหมดของการโทรช่วยในการโทรนะครับรับสายโหมดของการหาตัวเครื่องนะครับ โหมดของการช่วยการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็โหมดอัดเสียงเหมือนเดิมแล้ว ตัว Pedo หายไปอีกแล้วอัปเดต System นะครับ หรือว่าผมมีการอัปเดตไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็เลยหายไป เดี๋ยวของ นะครับวันนี้แหมนึกว่าจะจบแล้วก็ยังไม่มีนะครับ Pedo ดังนั้นก็ต้องเข้าไป Setting นะครับไป install ใหม่นั่นเองนะครับ เห็นว่าแต่ install ก็แป๊บเดียวไม่นานมากจะเห็นว่าตรงนี้ก็เหมือน install มาในนี้แล้วเรียบร้อยนะครับก็จะไปดูใน Pedo ตัวนี้ นะครับ Pedometer เหมือนเดิมนะครับ Click to launch Click to launch app นะครับ ปึ๊บปึ๊บ น่าจะ launch แล้ว อ่ะ ก็ fetching ข้อมูลกันนิดนึงนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อย อ๋อนี่ ตะกี้ขออภัยตะกี้นี่ครับ เป็นเครื่องหมายผิดแสดงว่ายังไม่ได้ track อันนี้ track แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเดิน อีกทีแล้วกัน ก็ กลับมาด้วย เดินไป สัก10ที ก็เห็นว่า in progress fetching นะครับ10 step นะครับซึ่งในขณะนี้ก็10 step เหมือนกันนะครับ แฮ่ๆ เป็นการเรียบร้อยครบถ้วนการทดสอบนะครับผมบนตัว ZeClock ราคา 4,990 บาทนะครับยาวไปนิดนึงขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับติชมได้เลยถ้า อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ